สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับกำลังพาทุกท่านเดินทางไป แยกบางสามตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางครับ แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาครับ ถ้าไปไหว้พระองค์ใหญ่ครับเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวาจะออกจากวัดไผ่โรงวัวครับ เลี้ยวขวาตามไปเลยครับ ด้านขวามือเป็นโบสถ์ร้อยยอดครับ เป็นโบสถ์ร้อยยอด ตรงไปครับซุ้มประตูข้างหน้าที่เห็นออกจากซุ้มประตูแล้วเราใช้ทางหลวงหมายเลข สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครับเลี้ยวขวา ไปผ่านแยกบางตาเถนผ่าน ทางเข้าวัดท่าเจดีย์ครับ ตรงไปจนถึง แยกบางสามเลยครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกัน เพื่อท่านใดมาแถวนี้จะได้รู้เส้นทางกันครับอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ กำลังจะออกจากซุ้มประตูวัด ข้างหน้าทางหลวงหมายเลข สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครับเลี้ยวซ้ายไปถนนทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ ครับ สามร้อยสี่สิบ ครับ ไปจังหวัดสุพรรณบุรีเข้ากรุงเทพเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ครับมุ่งหน้าตรงไปครับ ไปเส้นนี้ ไปอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมไปตัวอำเภอสองพี่น้องไปอำเภอบางปะมาไปได้ครับเส้นนี้ ตรงไปครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาครับซ้ายมือ ข้างหน้าแยกบางตาเถนครับเลี้ยวซ้ายไปบ้านไทรงามตรงไปอำเภอสองพี่น้องเลี้ยวขวาไปอำเภอบางปะมาครับ เราขับตรงไป กลับขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนครับ ลงสะพานข้างหน้าด้านซ้ายมือวัดท่าเจดีย์ตอนนี้น้ำกำลังท่วมเลยครับ น้ำท่วมครับ ไปวัดท่าเจดีย์ครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ข้างหน้าแยกบางสามครับเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมตรงไปอำเภอสองพี่น้องเลี้ยวขวาไปอำเภอบางปะมาครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกบางสามตำบลบางเลนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปตลาดบางสามเลี้ยวขวาครับ